ยินดีต้อนรับกลับสู่ MVP Auto Updater 12 วันนี้เราจะพาไปเจอกับ Suzuki Jimny Pickup ปี 2025 รถกระบะไซส์เล็ก สไตล์ออฟโรดที่กำลังสร้างกระแสในวงการรถยนต์ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบรถเล็กขับลุย ได้จริง และมีดีไซน์ เท่ไม่เหมือนใครรับรองว่าคุณไม่ควรพลาด Jimny เป็นรถที่มีแฟนคลับเหนียวแน่วแน่นมานานด้วยความเรียบง่าย แต่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ และวันนี้ซูซูกิได้เพิ่มความอเนกประสงค์ให้กับมันด้วยเวอร์ชั่นกระบะโดย ยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้ครบถ้วนตัวรถยังคงดีไซน์ทรงเหลี่ยมคลาสสิกขนาด กระทัดรัดเหมาะกับทั้งในเมือง และนอกเมืองส่วนกระบะท้าย ได้รับการออกแบบอย่างลงตัวไม่ดูยาวเกินไป และยังคงความเป็น Jimny ไว้อย่างชัดเจน ด้านหน้ารถยังคงเอกลักษณ์ด้วยไฟหน้าทรงกลมกระจังหน้าทรงตั้งและโป่งล้อที่ดูกำยำมีการตกแต่งด้วยพลาสติกกันกระแทกรอบคันเพิ่มความแข็งแกร่งสำหรับการลุย เส้นทางวิบากความสูงใต้ท้องรถก็น่าประทับใจและระยะมุมปะทะของหน้ากับท้ายก็ยอดเยี่ยมเรียกได้ว่าเป็นรถที่เกิดมาเพื่อทางลุยของแท้ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะพบกับการออกแบบที่เรียบง่าย แต่เน้นใช้งานจริงแดชบอร์ดถูกจัดวางอย่างลงตัวใช้งานสะดวก Suzuki ใส่หน้าจอสัมผัส ขนาด 7 นิ้วพร้อมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศเป็นแบบมือหมุนและวัสดุภายในเน้นความทนทานทำความสะอาดง่ายมากับการใช้งานสมบุกสมบัน พื้นที่ห้องโดยสารรองรับผู้ใหญ่สองคนด้านหน้าได้สบายเบาะนั่งแข็ง แต่ให้ความสบายในการขับขี่และจุดเด่นคือทัศนวิสัยในการมองเห็นที่ยอดเยี่ยมด้วยรูปทรงเหลี่ยมและกระจกบานใหญ่ช่วยให้ขับขี่ในเมืองหรือในป่าได้อย่างมั่นใจ ด้านขุมพลัง Jimny Pickup 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังประมาณ 105 แรงม้าแรงบิด 134 นิวตันเมตร แม้แรงม้าอาจไม่เยอะแต่ด้วยน้ำหนักตัวที่เบา และระบบส่งกำลังที่ชาญฉลาดทำให้มันขับสนุกพอสมควรมีเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดให้เลือก แต่ไฮไลท์อยู่ที่ระบบ ขับเคลื่อน4ล้อพร้อมเกียร์โลสำหรับลุยทางวิบากของจริงไม่ใช่แค่รถยกสูงหน้าตาเท่ๆแต่ไม่ลุย เมื่อขับบนถนนเรียบอาจรู้สึกว่าช่วงล่างแข็งไปบ้าง และเสียงจากเครื่องยนต์หรือถนนก็แอบเข้ามาในห้องโดยสารพอสมควรแต่หากแลกกับความสามารถในการลุย เส้นทางโหดๆถือว่ายอมรับได้สบายๆสำหรับคนที่ชอบรถสายลุย เพราะเวลาไปลุยจริงๆ มันปีนหินลุยโคลน หรือข้ามร่องน้ำได้อย่างมั่นใจและสนุกมาก ด้านราคาถือว่าเข้าถึงง่ายซูซูกิตั้งราคาของ Jimny Pickup ปี 2025 ไว้ที่ประมาณ 750,000 ถึง 850,000 บาทแล้วแต่สเปคและประเทศที่วางจำหน่าย ซึ่งถือว่าเป็นรถกระบะขับสี่ที่ถูกและคุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดตอนนี้ แน่นอนว่ามันก็มีข้อเสียอยู่บ้างเช่น ไม่มีระบบความปลอดภัยขั้นสูงอย่าง Adaptive Cruise Control หรือระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ และพื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสารอาจน้อยไปนิด แต่ถ้าคุณมองหารถกระบะลุยได้จริงขนาด กระทัดรัดไม่จุกจิก และมีสไตล์ไม่เหมือนใคร Jimny Pickup คือตัวเลือกที่น่าสนใจมาก จบแล้วสำหรับรีวิววันนี้กับ Suzuki Jimny Pickup 2025 คิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยว่าคุณจะเลือกคันนี้แทนกระบะใหญ่ หรือเปล่า หรือจะใช้เป็นรถคันที่สองสำหรับออกทริปก็มาก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆ ที่เราจะอัปเดตให้ทุกสัปดาห์ที่นี่ MVP Auto 12 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า